อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีช่วงใหม่ กับเพื่อนๆนะครับ พอดีผมเพิ่งนึกออกได้เมื่อวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า นะครับที่ผ่านมานะครับ live stream ที่ผ่านมามีน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนเนี่ยขอกันเข้ามา เยอะพอสมควรนะครับ ว่าอยากให้ผม cast CookieRun OvenBreak นะครับ ก็จัดให้ตามคำขอที่จริงผมช่วงนี้ผมตั้งใจว่าผมจะ งดเล่นก่อนนะนะครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังทำไมผมถึงช่วงนี้ผมถึงต้องงดเล่นก่อนนะเพราะว่าผมเล่นห้องไอ้ผมถึงดินแดนเอ้ผมถึงดินแดนเจ็ดแล้วไงนะครับ แล้วผมมาเล่นห้องเนี้ย นะครับ เนี่ยผมมาเล่นห้องเนี้ยนะครับ ก็คือสู้เขาไม่ไหวอะนะครับ เล่นห้องไอ้เนี่ยเนี่ยนะครับ คือคะแนนติดลบนะครับสี่สี่ตาติดอะครับ คือแบบผมใช้เซตคือใช้ตัว เนี่ยครับ ใช้โยคะ นะครับ สัตว์เลี้ยงก็จับคู่กับ ไอเนี่ยครับ กล่องลูกบาศก์เจลลี่โคนะครับ แล้วก็ ผัดสองเป็นกีวีนะครับ สรุปคือผมเคยวิ่งได้มากสุดประมาณ สิบเอ็ด กว่าล้านครับ ผลสรุปคือสู้เขาไม่ไหวครับ ถ้วยนี่ติดลบสี่ติดเลยครับ ผมก็เลยเอองดเล่นไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมมีของเทพๆให้มีตัวเทพๆก่อนแล้วค่อยไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะไปสู้กับคนอื่นนะครับ เพราะว่าคนต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเก่งนะครับ อ่ะผมจะให้ดูของ ขอบอกว่าผมยังมีคุกกี้ตัวเทพๆไม่ค่อยเยอะนะ เนี่ยตามนี้เลย ระดับอีกก็มีเท่านี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นระดับแรนะระดับแรที่เป็นสีฟ้านะครับ ที่จริงอ่ะว่าเห็นเขาว่าคุกกี้ป๊อปคอร์นเนี่ยทำคะแนนดีนะ แต่ผมยังเปิดจากหีบไม่ได้อะคือเปิดได้ยากมาก นะครับ คือป๊อปคอร์นเนี่ยเปิดเปิดได้ยากมากนะครับ เปิดจากหีบเนี่ย คือผมเปิดหลายกล่องแล้วก็มันก็ไม่ได้อะครับ คือมันได้แต่ตัวคุกกี้ตัวเก่าๆเนี่ยนะครับ มันได้แต่ตัวเก่าๆอะนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงของคุกกี้รสป๊อปคอร์นผมได้มาแล้วนะ เนี่ย มะเขือเทศสุดเฮียบเนี่ยไอ้สุดเฮียบเนี่ยผมได้มาแล้ว แต่เหลือแต่ตัวคุกกี้ไง คือถึงเราจะได้สัตว์เลี้ยงหรือได้คุกกี้มายังไม่พอนะครับ เราต้องหา อี เอ็กซ์ พี ให้กับตัวสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตัวคุกกี้อะถึงเราจะอัพเป็นเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่อะคือถ้าเอาเลเวลหนึ่งเลเวลสองไปเล่นเนี่ย โอ้โห สู้เขาไม่ไหวครับนะครับ เพราะฉะนั้นคือได้มาไม่พอก็ต้องหา อี เอ็กซ์ พี ให้มันอีกอะ อี เอ็กซ์ พี ก็คือหลอดไอ้สีเขียวๆตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ตามนี้ อ่ะ ผมจะบอกชื่อช่วงแล้วกันเนาะ ชื่อช่วงก็ตามชื่อคลิปที่เพื่อนๆเห็นเลยก็คือ ย้อนรำลึกกลับไปเล่นดินแดนเก่านะครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่า ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีเนื่องจาก ดินแดนเก่าๆอ่ะผมไม่ได้เล่นนานแล้วไงผมก็เลย นึกชื่อช่วงดีๆออกนะครับก็คือผมจะมาเล่นตั้งแต่ดินแดนหนึ่งเลยครับไปจนถึงดินแดนห้าแล้วกันครับเพราะว่าดินแดนหกเนี่ยผมจะถือว่ายังยังยังไม่ยังผมว่ายังไงอะ ผมจะถือว่ายังไม่เก่าแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเพิ่งผ่านดินแดนหกไปได้ไม่นานไงนะครับผมจะเล่นย้อนรำลึกถึงดินแดนห้าพอนะครับเพราะว่าตั้งแต่ดินแดนหนึ่งจนถึงดินแดนห้าไม่เคยแตะเลยนะตั้งแต่ผมเข้าดินแดนเจ็ดเนี่ยผมไม่ค่อยแตะเลยอะนะครับส่วนใหญ่ที่จะแตะก็จะมีแค่สองดินแดนนะครับมีดินแดนหกกับดินแดนเจ็ดนะครับตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคลิปแรกนะครับเปิดประเดิมเราไปเล่นดินแดนหนึ่งก่อนเลยนะครับเซตที่ผมจะเล่นนะครับเอาเซตแบบวิ่งยาวดีไหมนะครับเผื่อแบบ อันนั้นอ่ะก็ใช้ตัวโยคะเหมือนเดิมนี่แหละครับแล้วก็จับคู่กับ กีวีแล้วกันนะครับกีวีนะครับ ตามนี้ อ่ะคงไม่มีอะไรแล้วเนาะ หรือจะใช้ตัวโจรสลัดดีผมว่าเอากีวีแล้ว ผมอยากจะไปให้ไกลที่สุดไงเออวิ่งไปให้ไกลที่สุดอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับไม่เสียเวลาสมบัติก็ใส่ตามนี้เหมือนเดิมนะครับสมบัตินะครับไปลุยกันครับ อ่ะ ผมก็จัดให้ตามคำขอแล้วเนาะก็ ดูหน่อยละกันนะครับเพราะว่า เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับว่าอยากให้ผม cast OvenBreak นะครับผมก็จัดให้เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะทำช่วงอะไรเออนึกชื่อช่วงไม่ออกอะนะครับ อ่าวิ่งไปเรื่อยๆครับ โหคิดถึงมากเลยครับดินแดนหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่ ตั้งแต่เข้าดินแดน ตั้งแต่เข้าดินแดนเจ็ดเนี่ยผมไม่ค่อยได้แตะเลยนะดินแดนหนึ่งถึงดินแดนห้าเนี่ยนะครับ อ่ะโลโลฟองสบู่มาแล้ว คืน bonus time แรกนะครับ เดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะ อ่ะ ต่อ คะแนนนี่ผมไม่สนหรอกนะนะครับ ผมสนแค่จะมาย้อนรำลึกกลับมาเล่นดินแดนเก่าเท่านั้นเองอะนะครับ ตามนี้ ผมไม่ได้มาทำคะแนนอะไรใดๆเลยอะนะครับ ทำลายสถิติเก่าด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีครับว่าผมจะวิ่งไปไกลสุดประมาณไหนนะครับ เลือดก็ใกล้จะหมดละ ขอบอกว่าตั้งแต่อัปเดตใหม่เนี่ย เลือดลดเร็วมากนะนะครับ พอไปอ่าน พอไป พอดีผมไปอ่านมาเห็นเขาบอกว่า จี เอ็ม อ่ะได้มีการปรับสมดุลเกมนะครับ อ่ะ part สองครับ คุกกี้กีวีนะครับ เพราะว่า จี เอ็ม เขาประกาศออกมาแล้วครับว่าเหมือนกับว่าเขาต้องการปรับ เกมอ่ะนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเลือดมันลดช้าถูกไหมครับ แต่ครั้งนี้เหมือน จี เอ็ม มันปรับให้เลือดมันลดเร็วเร็วกว่าเดิมอ่ะนะครับ เป็นผมผมว่าผมไม่ชอบนะ คือเลือดมันลดเร็วเกินอ่ะนะครับ เพราะว่าผมว่าเพื่อนๆหลายคนคงไม่ชอบอ่ะนะครับ ที่แบบเลือดมันลดเร็วอ่ะนะครับ เนี่ยเห็นไหมพาร์ทสองเนี่ยแป๊บเดียวเลือดจะหมดแหละ ไวมากอ่ะนะครับ อ่า ได้ขึ้นโบนัสหมีนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ แบตจะหมด เดี๋ยวขอชาร์จก่อน ผมลืมดูแบตก่อนถ่ายไง อ่ะ เสียบยัง อ่ะ เสียบแล้ว มาเล่นกันต่อครับ จบแล้วครับ เลือดลดไวมากครับ อ่ะ ก็ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับใน part นี้นะครับสำหรับย้อนรำลึกในดินแดนหนึ่งนะครับ อ่ะ เปิดกระเป๋า อ่ะ รับรางวัลนี้ mission สักหน่อยแล้วกัน อ่ะ ก็เอาไว้เท่านี้กันเนาะสำหรับช่วงย้อนรำลึกกลับไปเล่นดินแดนเก่านะครับ เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวเราจะไปตะลุยดินแดนสองกันต่อเลยนะครับ จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงดินแดนห้านะครับ ตามนี้นะครับสำหรับคนที่ขอมาว่าอยากให้ผมเล่นโออยากให้ผม cast OvenBreak นะ ผมก็จัดให้ตามคำขอแล้วเนาะนะครับ อ่ะไว้เท่านี้กันนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ